สบายดีเด้อมื้อนี้พี่น้อง มื้อนี้เข้าป่าฝนตกมื้อนี้ฝนตกหนักพี่น้องแต่ อ่าเดี๋ยวนี้ฝนก็หยุดเซาแล้วพี่น้องมีแดดแล้ว เราก็สิเข้าป่าไปหาเห็ดพี่น้องเนาะไปหาเห็ดแล้วก็ผลไม้แล้วก็ เราสิเอาอันน่ะไอ้แดงพี่น้อง ไอ้แดงตัวนี้กับหมาน้อยตัวนี้ไป เบิ่งว่าแลนก็สิออกบ่พี่น้องเพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อทำอิฐของมีแดดพี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อทำอิฐของอันน่ะ แดกออกพี่น้องเฮาสิเอาหมาตัวนี้ ไปเบิ่งว่าก็สิมีนะ แล่นออกแล้วก็ก็สิไปหาเห็ดเนาะเพราะว่าฝนตกได้ หนึ่งอาทิตย์พี่น้อง ก็บ่ฮู้ว่าก็สิมีเห็ดบ่พี่น้องยามใดมีคนหาหมดแล้ว นี่ มื้อนี้ท้องฟ้าแจ่มใส งดงามพี่น้อง นะ มื้อนี้ธรรมชาติพี่น้อง ท้องฟ้าแจ่มใสพี่น้อง สิเดินตัวนี้ไปเนาะ เดี๋ยวนี้ไอ้แดงก็มีอายุประมาณหกปีเจ็ดปีแล้วพี่น้อง มันก็แก่แล้วไอ้แดง ไอ้แดงไปทางนี้แล้วพี่น้อง พี่น้อง เสียงนี่จะเป็นเสียง ของนะไอ้แดง เสียงของหมาแดงพี่น้อง ดำตัวนี้ยังโบด ไป ลงไปใต้มันพี่น้อง เสียงไอ้แดง ตัวนี้ยังบ่รู้เรื่อง เป็นตัวใด โอ้น่าจะขึ้นตรงไหนเนี่ย น่าจะขึ้น ตัวนี้แล้วพี่น้อง น่าจะเป็นต้นไม้ตัวนี้แล้ว ก็ไม่ได้สูงปานใดพี่น้องเขาสิซอกเบิ่ง มันก็ขึ้นแท้บ่พี่น้อง สิไปเบิ่งว่า กลุ่มเล็กขึ้นต้นไม้ตัวนี้มัน ใหญ่หรือน้อยพี่น้อง บ่เห็น ขึ้นแต่น่าจะขึ้นต้นตัวนี้แล้วพี่น้อง ขึ้นตัวนี้เนาะ มันมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว ว่าขึ้นตัวนี้แล้วพี่น้อง สิเบิ่งว่ามันก็สิอยู่แถวใดพี่น้อง ตัวนี้มัน มันบ่ค่อยรู้เรื่องปานใด แต่ถ้าว่าเจอตัวอะไรเนี่ยมันจะไล่ดีแต่ถ้าว่าไล่แบบนี้มันจะบ่ค่อยรู้เรื่องพี่น้อง นักอะ นักอะ อืม ขึ้นตัวนี้แล้วแหละ ขึ้นตัวนี้แล้วแหละพี่น้อง ซอกเบิ่งว่ามันก็สิขึ้นตาม ต้นไม้จ้ะ พี่น้องข้าพเจ้าขึ้นบ่ได้พี่น้องนะ มาผู้เดียวเราบ่อยากขึ้นเราก็ก็สิโทรหาเพื่อนพี่น้อง โทรหาเพื่อนเขามาเพราะว่าแถวนี้มันจะใกล้ๆบ้านพี่น้อง สิโทรหาเพื่อนมา มาขึ้นพี่น้อง นะ ต้นไม้ก็เป็นต้นนี้ ถ้าว่าข้าพเจ้าขึ้นก็ขึ้นได้อยู่เพียงแต่ผู้เดียวเราเข้าป่าเราบ่อยากขึ้นพี่น้อง โทรหาเพื่อนเพื่อนคนนี้เขาปีนต้นไม้เก่งพี่น้อง เอาไปสิละท่านะเขามาขึ้นต้นไม้ตัวนี้เบิ่ง แหล่งตัวนี้ก็ใหญ่สุดๆก็ประมาณโลหนึ่งหนึ่งกิโลพี่น้อง นะ ไอ้แดงนี่สุดยอดเลยพี่น้อง หมาแดง ถ้าว่าไอ้ดำตัวนี้มันจะบอนะบ่ค่อยรู้เรื่องปานใดพี่น้องถ้าว่าเห็นเจอตัวแรงมันจะกัดมันจะเห่าแต่ถ้าว่า เป็นลักษณะแบบนี้แล้วไอ้ดำมันจะบ่รู้เรื่องพี่น้องเพราะว่าเป็นเป็น หมาอายุหนึ่งปีพี่น้องนะ ไอ้แดงตัวนี้อายุหกปีเจ็ดปีแล้วพี่น้องมันแก่แล้วมันรู้เรื่องดีแล้ว ถ้าว่าถึงแหล่นี่มารู้ดีแล้ว สมมุติถ้ามันเห่าแบบนี้ก็ถือว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เลยพี่น้อง หมาเนี่ยมันจะบ่รู้ตัว มีแต่รอท้าเพื่อนเข้ามาเบิ่งนะพี่น้อง เพื่อนเข้ามาก้อนเจก้อนเจยันยันก็ตัวเสาก็นกก็ไรฮะ อืม บอกให้เพื่อนเขามาขึ้นพี่น้อง อยู่เนี่ยบ้าจะไม่รออ่ะ
Ờ, thế nên tôi cũng lòng cũng sợ kia nhà kia nữa à.
อยู่เนี่ยบ้าจะไม่รออยู่เนี่ยชัวต่อ ก็หนอดงก็ที่จอสก็ อ่ะ
Cũng vậy cái cũng chỉ cho té cho bao lú đấy à.
哎呀，
Ừ.
ตอนไหนดงเสียเสียอ่ะ
Thế đến cái cầu lú đấy nó cũng thế sợ cái số tao.
Thế mà con má nó những bỏ lên hồi rồi nhau coi rồi.
Ờ cái gì chỉ bỏ có sai trời cho che có tua có hai tụi tôi lẻ mua sổ có tao có gì có sai có trời cho che có ta sẽ nữa nhớ họ thương.
À, ô tôi nó sạc được bỏ rồi.
Nó mà nhớ kia này cho che trên lông kia tao mà tao tôi tao sổ giống lông thôi.
Cái thằng nhóm tôi rồi. Thì mình cái lò thủ thủ tên nó đã rồi.
Ờ nó che bao sổ có. Nó che kia nó nó chúng che tu tu nó lo sao có sai tu có tua là có giờ cao ta to ờ mà nó chúng che cái tu che nó cái mà tụi tôi nhân che nhân cha mà tụi che tụi tao sổ nó cái ừ có thể họ có có xả theo bỏ.
Nó rồi.
Ô
Sao nó cái bỏ vô vô có tin tiền lấy rồi ra.
ôi có mùi ra có giờ còn plao ha.
Lo.
Ừ hiện tại là lấy thế hả? Bỏ cơ có sinh giờ giờ不不少的，có nhớ là có có một xả hay bỏ có nhớ xe giờ nữa thôi lên được plao thôi
Ô tôi này. Tao sao?
mà tông à cái cái có là cái
Thì bỏ vô bỏ thôi. Giờ giờ tôi thằng nó bỏ nó cái gì thằng nó
<laughs>
cái bộ kiểu nó cái gì.
chỉ cho你说单那主要那个来啊。có giờ xe xe đi不少，他có nhớ có có mà xả hết bộ bỏ cho che có cơ có ta đó có giờ một xe đi đi số có giờ tới giờ nữa nữa plao cho che lo lo là có một cái xe từ từ hiện ra nó sáu bộ nó bộ bỏ thì có tiếng giờ một xe cờ thôi à.
โอ้บ่เห็นตัวเลนเลย <laughs> ก็ชัดตูก็จู้ก็ชัดต่อบ่ปอจะจะก็ก็ปอตื้อก็ต่อนะ ขึ้นไปหมดบ่เห็นพี่น้อง หรือว่าตัวเล็กน้อยโพดพี่น้อง บ่เห็นเลยเนาะ แต่ถ้าว่าแดงเห่าแบบนี้ก็น่าจะเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะแต่ บางทีตัวแลนมันน้อยโพด จึงบ่เห็น เห็นกินพี่น้อง ป้า เลยต้องรอกันครับ
这个
เดี๋ยว
是这种怎么有好多人干
เห็นกิน
你
nhóc cái té cái té xong
你给讲，
ก็ใช้ปุ่นเจ
你说你做不到，你这做了哟。 nó nó tên nó tôi thì tê tôi cũng muốn này
nó nọ thôi.
Giờ
เห็นกิน
giờ mình cũng nhiều bao đó cũng xin chê thế à.
เจ้านี่เจเลยจะไม่ตัวtàu chúng ta ý rồi mình chơi cho mình mình đã có tua.
Lấy cho nó tiền mình chơi bảo nó tua.
Ừ. Khi tôi nói chuyện với nó กินแบบนี้จะเป็นอีเห็นกินพี่น้อง ไปทอเช้าได้อะเท่า เดี๋ยว เอาไป ทอไปหน่อยอ่ะ